กินข้าวเช้าก่อนไปทำงาน อันนี้ก็คือไข่ที่ดองน้ำปลาไว้นะคะ ดองเองนักเลงพอไม่รู้กินได้หรือเปล่า ลองกันดูแล้วกัน ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวให้ดู หน้าตาก็ดีมากเลยนะคะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด จัดโลด ปึ๊บ จะกินได้หรือเปล่า อร่อย กินกับพริก อยากกินกระเทียมแต่กลัวเพื่อนที่ทำงานจะเหม็นปากไปด้วย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อย สำลักเลยทีเดียว ปิ้งปอง เราต้องรีบทำเวลาด้วยนะคะ 8 โมงแล้ว ลีลาไม่ได้ เย็นนี้จะทำหมูกรอบกินเองค่ะ เมื่อวานทำสเต็ก ไม่ได้มีเวลาอัดคลิปเลย บ๊ายบาย ไปทำงานแล้วค่ะ